ถ้าได้เกิดวันเสาร์ห่างกับไกด์ดวงเด่นและสัปดาห์ครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 นะครับเดือนกันยาครับรอยต่อของปีหรือรอยต่อของเดือนนะครับหรือว่าต้นเดือนอะไรแบบนี้ฮะมักจะมีเหตุปัจจัยอะไรใหม่ๆอยู่เสมอมักจะมีเหตุให้ต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือว่ามีอะไรที่เป็นปัญหานะครับล่วงหน้าถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้ามันจะแก้ปัญหาได้ทันและมันเป็นปัญหาที่คาราคาซังมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนนะครับฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้ก่อนสัปดาห์ที่4ถึง10นะครับให้รู้ว่าปัญหาของ สัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ที่ถึงเนี่ยนะครับ จะมี ความคาราคาซังที่มาจากสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะครับก็แปลว่าเนี่ยช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะครับ จนถึงต้นเดือนนะครับใครที่อยู่ในระหว่างเนี้ยปัญหาสิ่งใดก็ตามมันจะลากนะครับไปจนถึงสัปดาห์หน้านะครับและสัปดาห์หน้าถึงจะเคลียร์แสดงว่าถ้าคุณทำงานอยู่นะครับในช่วงสัปดาห์ก่อนวันที่4นะครับ คุณเตรียมงานให้เร็วที่สุดแล้วก็อะไรที่เป็นปัญหารีบแก้ให้เสร็จให้ไวที่สุดนะครับหรือว่าเคลียร์ปัญหาอุปสรรคต่างๆให้โล่งให้โปร่งที่สุดนะครับเพราะว่าพอเข้าวันที่4ถึง10นะครับคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆมีการงานอะไรที่อยู่ๆเราไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วต้องไปทำหรือไปรับผิดชอบนะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษ มันก็เลยทำให้ดูสมองตึงหน่อยนะครับในช่วง4ถึง10นะมันมีงานด่วนเข้ามานะครับแล้วก็งานแทรกด้วยและงานที่คาดไม่ถึงด้วยแล้วก็ ปัญหาคาราคาซังที่มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะครับโอเคเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับ ในช่วงนี้ครับ มันมีดวงที่เรียกว่าจำเป็นต้องใช้ตังค์นะครับมากเป็นพิเศษนะครับ แน่นอนว่าเขาว่ามากเป็นพิเศษเพราะว่ามากกว่าปกติ บางทีจำเป็นต้องซื้อนู่นซื้อนี่หรือว่าใช้ชำระหนี้สินอะไรก็ตามนะครับให้รู้ว่าถ้าคุณจำเป็นต้องใช้เงินนะครับจะสำเร็จ นะครับอันนี้จุดโดดเด่นมากแสดงว่าเป็นสัปดาห์ที่ถ้าคุณเครียดวิตกเงินทองนะครับมันจะมีทางแก้ทางออกเสมอมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่เราอยากทำหรือว่าถ้ามีปัญหามีคนเข้ามาช่วยเหลือทันเวลานะครับอันนี้คือจุดเด่นมากนะครับและประการต่อมานะครับระยะเนี้ย มันมีดาว ที่เรียกว่าเซนส์แรงหรือสัมผัสที่6แม่นยำนะครับลางสังหรณ์แม่นยำนะฮะแสดงว่าถ้าคุณรู้สึกสิ่งใด ที่มันยังไม่เกิดนะครับแต่รู้สึกได้ว่ามันจะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับเนี่ยนะครับสิ่งนั้นนะฮะที่คุณคิดอะแม่นยำนะครับ เรียกว่าดวงเซนส์แรงในช่วงสัปดาห์นี้ดังนั้นใครที่ มีปัญหานะครับอะไรก็ตามแล้วไม่รู้จะต้องแก้ยังไงหรือว่าไม่รู้จะต้องตัดสินใจยังไงนะครับใช้ความรู้สึกนะครับถ่ายทอดออกมาแล้วก็ ตัดสินใจนะครับตามความรู้สึกเลยนะครับถ้าความรู้สึกบอกว่าเลือก A คุณก็เลือก A นะครับหรือความรู้สึกบอกเลือก B คุณก็เลือก B นะครับเอางี้เลยเนาะ ใช้ว่าเซนส์ใช้เกิดประโยชน์นะครับเพราะลางสังหรณ์แม่นนะครับ และแถมจะได้ล่วงรู้อะไรที่ยังไม่เกิดแล้วอยู่ๆมันจะเกิดแล้วเราเอ่ยปากหรือว่าเรารู้ในหัวแล้วว่า ในวันนี้จะเกิดเรื่องดีหรือไม่ดีหรือว่าพรุ่งนี้เกิดเรื่องดีไม่ดีแต่มันแปลกอย่างครับถ้าคุณขยันขยอในเรื่องของเซนส์เนี่ยบางทีมันไม่ออกนะครับแต่ว่าอยู่นิ่งๆเฉยๆอยู่ๆก็พูดอะไรขึ้นมาสักประโยคนึงนะฮะเลข73นะฮะอยู่ๆมันก็73เฉยเลยนะครับเนี่ยมันจะมีเรื่องราวแบบนี้นะครับมันก็แปลกดีนะแล้วก็ประการต่อมาครับในเรื่องของ มันจะมีเรื่องลำบากใจเรื่องครอบครัวนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนก่อนเพราะว่ามันจะมีอาจจะมีคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือว่ามีปัญหาอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะครับอะไรก็ตามก็ให้รู้ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ดวงเรื่องของ ครอบครัวนะครับจะมีปัญหาจะมีความอึดอัดใจหรือจะมีเรื่องบางอย่างที่ทำให้เรากังวลใจนะครับก็โอเคนะไม่ได้มีอะไรแต่ว่าข้อดีคือคุณเคลียร์ได้จบในท้ายที่สุดหรือว่ามีคนมาช่วยเหลือทันเวลานะครับโอเคเนาะแล้วก็ประการต่อมานะครับช่วงนี้เลือกปากเป็นเอกเลขเป็นโทนะครับทำอะไรก็ตามด้วยตัวเราเองจะสำเร็จนะฮะแต่ใช้ไว้วานใคร เหนื่อยเหนื่อยนะครับจะเหนื่อยมากนะครับฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้คุณจะเหนื่อยกว่าเดิมหน่อยตรงที่ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับมันจะได้ประสิทธิภาพการทำงานที่ไวแล้วก็คมแล้วก็ได้คำชมด้วยนะครับคนเกิดวันเสาร์เก่งเรื่องของความทุ่มเทในการทำงานเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณต้องจับงานหรือว่าโปรเจกต์ใดก็ตามนะครับคุณกัดไม่ปล่อยนะ คุณทำจนมันสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีเสมอมาแล้วก็ทำแบบนี้บ่อยๆนะครับแปลว่าคุณมีความอดทนสูงนะครับในการที่จะรอคอยอะไรบางอย่างนะครับข้อดีอย่างคือช่วงนี้ครับคนเกิดวันเสาร์นะครับมันมีโชคฟลุกๆนะครับอาจจะเป็นโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือโชคจากการค้าขายบางคนเขาค้าขายได้กำไรมากกว่าเสี่ยงโชคนะครับคุณก็จะได้สิ่งนั้นหรือเป็นโชคจากเรื่องของ คนพาไปเที่ยวพาไปกินพาไปทานก็เรียกลาภปากนะฮะแปลว่าเป็นสัปดาห์ที่มีการเข้าสังคมบ่อยหรือว่าไปพบเจอคนหน้าบ้างหน้าตาบ่อยหรือบางทีอาจจะเป็นคนใกล้ตัวเจอกันบ่อยกันนะครับก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สนุกตื่นเต้นแล้วก็มีข่าวดีๆเข้ามามากกว่าข่าวไม่ดีนะครับแล้วก็เลขมงคลครับมีดังนี้ครับมีเลข1987ครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลข6นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีตรงนี้มีสีน้ำเงินนะครับมีสีแดงนะครับมีสีเหลืองครับแล้วก็มีสีขาวครับสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะคือสีดำนะครับวันที่ดีครับมีวัน อังคารกับวันพุธวันที่ติดขัดคือวันอาทิตย์นะครับส่วนฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้นะครับ clear and clean เดี๋ยวทำให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตานะครับคือห้องนอนนะครับจุดเด่นห้องนอนนะครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตานะทำเท่าที่เราทำได้นะครับไปเลยครับโชคดีมีความสุขครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ